ได้เวลากด rank นานๆได้กดนะเนี่ยเพิ่งได้เข้ามาเล่นในสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้เพิ่งได้เข้ามาครั้งแรกเลยตำแหน่งที่ได้คือ offlane ไม่ใช่ปัญหาคีร่า offlane ยังไงก็ได้ ไม่หวั่นอยู่แล้ว เราแบนตัวอะไรดีๆวะอาญาเข้าแบนไปแล้วนี่ ตัวเราก็ จะเอาตัวนี้ดีกว่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมาทางไหน ต่อไปก็เป็นลิงอะถ้าผมจะแบนคีร่าเกลียดลิงแล้วก็คีร่าเรานี่นะ มันไม่สามารถที่จะสู้กับพวกตัวพิวๆได้เลยแต่ว่าสู้ได้ไหมสู้ได้ แต่ฆ่าไม่ได้เว้ย นั่นไงเห็นไหมพูดปุ๊บมาปั๊บเลย <laughs> อย่างที่บอกแล้วเราสู้มันพวกตัวพิวๆไม่ได้ ไอริก็สู้ไม่ไหวหรอกเราอะแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าจะฆ่ามันได้นะฆ่ายากมาก ขอเลิกก่อน ถ้านายไม่อยากเปิดเผย ให้เราก่อนก็ได้นะถ้านายไม่อยากเปิดเผย please โอเคขอบคุณครับแล้วเพื่อนก็เลยให้เรา
เป็นหมีที่น่ารัก เนาะ
set item
ว่าไหม
เซตไหนดีอะ ที่สองนี่แหละน่าจะโอเคละฝั่งตรงข้ามมีลิงด้วยเหรอว่าตายแล้วโอกาสตายมีสูงเนี่ยเราเนี่ยเราสู้ไม่ได้ลิงน่าจะฟาร์มด้วย แถมมีแอนเนตมาอีกตัวหนึ่งรู้ยังไงวะเนี่ยไม่เป็นไรเรามีซานิสอยู่เรามีซานิสอยู่เป็นเพื่อน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ต้องรอให้ซานิสเกิด ช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนด้วยนะ กิจกรรมเยอะแยะมากมาย แต่รู้สึกว่าผมจะเข้ามาช้าเกินไปนิดหน่อย น่าจะทำกิจกรรมไม่ทันละ แถวนี้มีใครไหม เลนกลางรับมือยากอยู่น่ะ ไอ้ดิกกับนาตาย่าเนี่ยนี่ไงมาละ มันมาละ ชึบชึบ
เซฟิร่า
ชึบ
เป็นของข้า
ชึบ ได้แค่ตอด <laughs> ได้แค่ตอดไม่ไหว เราต้องได้ skill 2ก่อนอย่างนั้นต้องเวล2ถึงจะพอต่อกรกับมันได้ ชึบชึบนี่ไง มัน2ก่อนแล้ว <laughs> โดนตอดเจ็บเลยเนี่ย มันอยู่ไหนวะ มังกรเฮ้ยไม่ตีเว้ย มันไม่ตีเดี๋ยวมันจะออกมาเร็วๆนี้แหละ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
ชึบชึบ นี่ไง
ถูกโจมตี
มันรออยู่รอจังหวะอยู่ เรียกว่าการล่อซื้อ skill เลนล่างมันจะมี fight กิลเดอร์ไล่อยู่ได้ไหมนะไม่ได้เออเราเจอไอ้นี่เราก็เหนื่อยทีแท้ แค่ปกติคีล่า offlane ก็เหนื่อยมากอยู่แล้วนะ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ยิ่งมาเจอตัวแบบนี้ ยิ่งยากเลย อยู่แถวนี้ อาจจะ ชึบชึบเฮ้ย พุ่งหนีไปก่อนเลยอ่ะโอ้เจ็บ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  โอ้เจ็บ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  ที่เราเล่นนี่นะปลาไม่เคยโดนเว้ย ชึบชึบเปีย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 เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเปียเจ็บไป เลนล่างไป เลนล่างมี
กำลัง
เลนล่างมีไฟ เอา มันแหลมนี่มันแหลมแหลมขอบคุณครับ ตอนที่เราตายเหรอ มันเล็งไม่ไปเลยดิ นี่แหละในทีนี้ไม่เล็งเราเราจะได้ไม่ตาย กลับเลนแป๊บหนึ่งนะเพราะเอลี่ไม่ยอมกลับบ้านเว้ย เราจะฆ่าได้ไหมเนี่ย ล็อกล็อกเฮ้ยเห็นไหมทำ damage ใส่ได้แต่ว่าเราฆ่าไม่ได้มันพลิ้วเกินไปเฮ้ยเลนกลางเว้ยเลนกลางเยอะแท้มันมาทำอะไรกันที่เลนกลางวะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นั่นไง นั่นไง ชึบชึบเฮ้ยตัวนี้ ไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยเอา หน่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาหน่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเอ้ยยะสวย ต่อได้ไหมวะ แป๊บนึงนะ skill cooldown อยู่ อู้พลังขึ้นเต่าอัดเข้าไป แต่มันไม่ตายหรอกเฮ้ยลิงมาลิงมา help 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 <laughs> เกือบตาย เฮ้ยลิงตายลิงตายเฮ้ยเกือบตายแล้วเรา
ยุ่งระหว่างข้ากับเซฟิระกำลังไป
โดนไล่อีกแล้ว ต้องรีบไป โดนไล่อยู่ทันไหมเรา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทันหรือเปล่า เพื่อนเรามา
โจมตี
มันอยู่ไหนวะ
เอลสุ
ไม่ทันมับมับโอ้ยโดนมันตีไปแล้วมันตีไปแล้ว มันเสียตีไปแล้วบนมาเฉยบ้านแตกไม่ใช่เรายางการทานอยู่มาทางนี้อ้าวเฮ้ย skill หนึ่งไม่โดนเว้ยเป็นไร skill หนึ่งไม่โดนมาเราอ้าว mage เราตายแล้ว
แนวป้องกันกำลังถูกส่งออกไป
เออทำไมเรา skill หนึ่งไม่โดนวะถ้าโดนเมื่อกี้น่าจะได้ kill อยู่เอาแล้วซานิดเราซานิดเหลาโดนซานิดเหลาซานิดนี่ต้องเดินเกมตั้งแต่ต้นเลยนะต้องไปรับ assist หรือไม่ก็รับ kill ซะเก็บ stack ให้ครบ20ถึงจะได้บู๊อย่างขาดลอยต่อให้ซานิดออก
รู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ของแท้งมาเยอะก็ตามนะ ถ้ามี stack ครบ20ไม่จำเป็นต้องกลัวใครแล้วอ่ะมันก็ตีไม่เข้าแต่เรากับมี
ซ่อน
damage ไปเลนอื่นดีกว่า มับมับเอ้ยแชะลิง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  <laughs> ไอ้ลิงอยู่นี่เดี๋ยวไอ้ลิงก็เอาเราต่อทีเนี้ยดูเลยมันจะฆ่าเราต่อ อันนั้นแน่ไปละไอ้ลิงเลนกลางไม่นานมันก็กลับมา
เกิดอะไรขึ้นข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
มันหวงเลนตัวนี้
ข้าทิ้งไปหมด
มับมับอันนั้นนี่นั่นนี่ นั่นนี่เอาเลยเอาเลยมาอีกอันนี้ ulti ไปแล้วมาเลยเอาแข็งแข็งแล้วแข็งแล้ว กลับมา <laughs> ไม่กลับเว้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ย จะได้ฆ่ามาสักทีไหมเนี่ยเราเนี่ยเฮ้ย ปั๊บ
ไม่ต้องตกใจ
ปั๊บ ปั๊บ <laughs> ปั๊บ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 เฮ้ย
กำลังไปหานะ
อย่า อย่า หยุดนะเว้ยหยุดอย่าอึบอึบ อึบ อึบเฮ้ย เฮ้ยเกือบตายแล้วกู <laughs> หาเอ้ยถ้าไอ้ลีเข้ามาตัวหนึ่งกูไม่น่ารอดแล้วเนี่ย dark เรายังไม่เคยตีมันสักทีเลยนะมันจะมี fight เกิดขึ้นนิดหน่อยนาตาย่าอยู่ตรงนู้นนาตาย่าปล่อย ulti ไปแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบเคลียร์ creep รีบไปซ้อนเพื่อน เลนกลาง4ตัว5ตัวแล้วเลนกลางสนิทบูอยู่สนิทบูอยู่ตั้งตายเปล่าสนิทตาย โดนลิงตบตายแต่ก็ได้มา2 kill สวยแล้วเราก็ได้ป้อมด้วย เดี๋ยวได้ป้อมนี้เราก็จะไปเดินช่วยเพื่อนละ เดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าไม่ไปช่วยสักทีอะไรอย่างนี้ไม่เราต้องช่วยอยู่นะเราก็แยกดันให้อยู่ได้มันเนี่ยป้อมนี้
อยากรู้จังว่า
ไม่น่าได้จะเอาป้อมหรือ buff แดงดีเราโอเคมันมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs> ไอรีมาเอา buff แดงแล้วก็ท่าไอรีมาเราตีเบามากเห็นไหมมันก็เป็นงี้แหละ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
คีร่า offlane แต่ก็เล่นได้อยู่นะไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ แต่เราก็ต้องแบบ
ข้าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
มีความอดทนนิดหน่อยเฮ้ยเลือดมันเหลือน้อยอยู่นะ
เจ้าซ่อนนะ
บูไปเลย
อุ้ย แบบนี้ใส่กันเลยดีกว่ามั้ง หลวงพี่แจ๊ดถีบหน้ามหาชัยศอกขวามหาชัยยกกันได้ โอ้โห จากนั้นมหาชัยเตะซ้ายหลวงพี่แจ๊ดหน้าแหกแต่มหาชัยแตกครับว้ามหาชัยแตกเจ็บตัวฟรี
ลิง ลิงมานี่ลิง ลิงมานี่มา ลิง ไม่มาวะ ลิงฮัลโหล แล้วมันเห็นเทลวะเออลิงน่าจะเห็นเทลมันอยู่เลนกลางนี่บอลลิง มันน่าจะเห็นเทลว่ะ โอ้ทำเออดัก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  ดักดักดักแอบแล้วมันตบเทลมันตบเทลมันตบเทลไปอะนี่ได้ซิดแล้วได้ผลงานอยู่ เอาบ้านดีไหมนะเอาบ้านดีไหมนะ
กำลังไปหา
ชึบชึบเจ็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 บ ไปอะก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีคนมาเพิ่มละไปเลนอื่นก็ได้ เอาเปล่าเอาไหมเอาไหมเอาเปล่า เอา ulti ไม่โดนแล้ว ulti ไม่โดน ulti ไม่โดนช่วยหน่อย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 
ถูกส่งออก
ช่วยหน่อย help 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 งัดงัดเกือบ
ไปแล้ว
<laughs> มาจากไหนวะเนี่ย กลับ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 ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเฮ้ยคิวจะมาตีกูไม่ต้องกลับก็ได้มั้งเรามี skill ดูดเลือดอยู่ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ mana หมดค่อยกลับไม่มีใครมาโอเค เฮ้ยเฮ้ย ลิงอย่านะอย่าลิงอย่า ลิงอย่าสวนได้ไหมสวนสวน สวนสวน
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ไอ้ ห่าเอ้ยมึงพุ่งพอดี <laughs> เลยล็อกไม่โดนกะว่าจะล็อกด้วย skill หนึ่งแล้วก็ skill สองน่าจะตอบโต้ไหวไงก็ไม่คิดว่ามันจะพุ่งเหมือนกันนะตายแล้วบ้านแตกกำลังไปซ้อนกำลังไปซ้อนกำลังไปซ้อนเอาหน่อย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  เอาหน่อยเอาหน่อยเปียบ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 เจ็บมันนะเจ็บมันนะมันเจ็บมันนะเปียเอาแต่บ้านเอาแต่บ้าน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ulti ไปแล้ว ulti ไปแล้ว ulti ไปแล้วอยู่ไหนวะ ล็อกคอเทลต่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 อ สวยต่อต่อต่อเทลอีกอ้าวตายคู่ <laughs> ตายคู่ไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำประโยชน์แทนนายให้ นะไม่เป็นไร เลนกลางกำลังดันมาอย่างต่อเนื่อง เอาเป้า เอาไหม เฮ้ยเฮ้ยตายเลยว่ะ โอ้ยกิลเดอร์มึงแรงมากกิลเดอร์สาย damage นะฮะอ้าวอ้าวอ้าวเอาตายหมดเลย <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยตายหมดแล้วโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บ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 เข้าดิเข้าดิ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มัดให้หมดเอาให้หมด เปี้ยงเรียบร้อยหายในพริบตา เฮ้ยเดี๋ยวเป็นคิวด้วยสวยสวยสวยได้ผลงานละ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราเคลียร์
ตัวจริงกันนะ
dark ให้แล้วเขาเดี๋ยวเคลียร์มังกรให้มีคลิปไหมน่ะ มีอยู่นะ โอเคมีคีบอยู่เดี๋ยวจะเคลียร์ให้เดี๋ยวกลับไปช่วย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาถอยก่อนเหรอ อ๋อมันเกิด โอเคมันเกิดละเราเริ่มแรงแล้วเฮ้ยลิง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 
เจ้าซ่อนนะ
ไอ้ลิง
ข้าหา
ดักแป๊บ ใจเย็นเราต้องใจเย็น ทำใจร่มๆทำใจร่ม
เซฟีรา เป็นของ
โดดงัดงัดไอ้ไม่โดนไม่โดนมันมามันมามันมา ลิงอยู่นี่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 มับมับมันจะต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 บเปีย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 โอ้โหไม่ตาย ไม่ตายล้างแค้นด้วยสวยมันก็เกรียนดีนะไอตัวเอนเน็ตเนี่ยแต่เซทีมันบางไปหน่อย มันโอ้ตาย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  นาตาย่าโดนตหน้าขี่ ตูมโอ้ตายเรียบร้อยพลังขึ้นเต่าของไอ้ดิก จบได้ไหมน่ะมันตาย5นะน่าจะจบได้นี่จบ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 อย่าไปยื้ออย่าไปยื้อจบเถอะอ๋อจะเอา3ทางเว้ย <laughs> ตอนนี้บอกไม่รอละกูไม่รอตอนนี้บอกไม่รอหลาวอย่างเดียวไม่สนใจใครหลาวอย่างเดียวไม่สนใจใครแล้วก็บ้านแตกเรียบร้อย <laughs> ฝืดแท้เกมนี้
ตาคุณแบนแล้ว
เอาละเราได้ตำแหน่งป่าแล้วรอบนี้ เล่นป่าสักทีฝืนเล่นอยู่เรียนดาร์กตั้งนานยังฝืดเลยฝืดแบบไม่มีอะไรมาหล่อลื่นโคตรฝืดเพื่อนเราบอกว่ามันอยากเล่นแก๊กนะแล้วก็จะแบนอาญาไป ว่ะมูหลาก็น่าแบนนะแบนไปซะเพื่อนเรามันจะแบนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอา แบนของเขาทำไมอะไปแบนของเขาเฉยเอาละเริ่มมีการพิมพ์มาเรียบร้อยเฮ้ยคีรากูเฮ้ยลูกกูเอาโดนแย่งฝั่งเราเริ่มจะมีคนเครื่องติดละเริ่มมีคนพิมพ์ละ ไปแบนของเขาทำไมเนี่ยเอ้ยเขาบอกว่าเขาจะเล่นนาตายละตายละมีคนงอแงแล้วทีนี้มีคนงอแงแล้วแต่ที่สำคัญก็คือว่าตัวโปรดเราโดนแย่งไปแล้วนะอ้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งพิมพ์ด่ากันลูกมีตัว sup หลายตัวไม่จำเป็นต้องเป็นแก๊กก็ได้เขาที่เจอมาแก๊กก็ไม่ได้เก่งทุกตัวนะลูกนะ เราจะเอาตัวไหนไปเล่นดีอ่ะตัวโปรดเราโดนแย่งไปแล้วอ่ะมันบังอาจกล้าแย่งลูกรักของเราได้ไงเนี่ยเห็นแล้วของขึ้นเลยบังอาจมาแย่งทำไมไม่ได้ไม่ได้มันต้องเอาคืนอย่างสาสมเกมเนี้ยมาจ้าก็มาโอ้ยเดินเยือนยาก <laughs> โตโล่ยังตัดคอไม่เสร็จเลยโอ้โหฝั่งตรงข้ามยั้งถึก อ่ะเราตัวอะไรไปเล่นดีได้ยินได้ข่าวมาว่า ซานิสมัน buff มาใช่ไหมก็อยากจะรู้ว่ามันจะ buff มายังไงไหนขอลองเล่นซานิสดูหน่อยก็ได้นะขอให้เกิดไวๆโอเคน่าจะสู้ไหว
หอกของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
มา ลองซานิสกันหน่อย ไม่เล่นซานิสมานานมากละ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม ROV มา ไม่มันจะต่างจากเดิมไหมซานิสเราไม่เล่นนานจริงๆนะ มันปรับเปลี่ยนมามากแค่ไหนเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าอยากจะเล่นอะไรวะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าอยากจะเล่นแบบ damage จัดนะแต่ที่ไปคิดมาเราควรมีความถึกนิดหน่อย ฝั่งตรงข้ามมันมี damage นะคีล่าเราก็ต้องเอาความถึกด้วยเผื่อได้สวนเอาเลนกลางโดนยำแล้วเลนกลางโดนยำแล้วจิกซี่โดนยำแต่เอาตัวรอดได้ เม็ดฝั่งนั้นมัน damage ไม่ได้จ๋าแต่เน้นแบบว่าเน้นกวนอ่ะเน้นกวนอ่ะ เนี่ยเน้นกวนอ่ะ ไอพวกขาแว้นพวกนี้ ส่วนเลน่าของเราคือโมทอสกับมาจ้า ตอนแรกผมคิดว่าโมทอสจะสู้มาจ้าไม่ได้นะ อุ้ยเลนบนก็โดนยำอยู่เว้ย โตโร่ไล่ยอนอยู่อะโตโร่ยำยอนอยู่ โตโร่ยำยอน หรือว่ายอนจะยำโตโร่วะ เอาแล้วโดนยำแล้ว ฆ่าได้ไหมน่ะ เฮ้ยฆ่าได้แล้วน่ะ สวย โตโร่ยำยอนฮะ ตอนแรกนึกว่าอ้าวต่อเนื่อง ต่อเนื่องได้อีกนะเรียบร้อย เฮ้ยเปิดมาได้2ตัวสวยสวยสวย โตโร่โคตรเอา <laughs> ตอนนี้ไวเลตเราโดนยำอยู่ฮะ <laughs> ไวเลตโดนยำอยู่เอ้า เอ้า เอ้า เฮ้ยไวเลตเป็นไรอ่ะว่ากลับบ้านแล้วก็โดนผลักเหรอ เฮ้ยเรามาเรามาเรามา เรามาเรามาเรามา โอ๊ย สับสับสับแทงนี่แหละ เอาเอามานายังไม่รีเอ้ยเดี๋ยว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 มานายังไม่รีไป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  มานายังไม่รี <laughs> รีบเข้าหน่อยไปมานายังไม่รีเลยโอ้โมทอสโมทอส ตอนแรกผมคิดว่าโมทอสสู้มาจ้าไม่ได้นะ คิดไปคิดมาเอ้ยสู้ได้เฉย เนี่ยดูไปดูมาสู้ได้ เอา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  ulti มีเฉยนะมึง ulti ไม่มีเฉยนะมึงระวังไว้ ulti กูมาระวังไว้เลนบน เอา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 เข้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 า เข้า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  ยำให้แล้วยำให้แล้วเปียเปียเปียต่อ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  ชึบชึบชึบสวยอีกตัวได้ไหมอีกตัวหนึ่งต้องได้ อย่า อือเชี่ยเชี่ยเชี่ย ถึกเกินอ่ะ ถึกเกินอ่ะอีกคิดมาละเปี้ยงไม่โดนสมหน้าเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บเราเลยใจเย็นลูกเราจะเพิ่งไปเอามาดเลยช่วงนี้เรายังไม่กล้าเท่าไหร่เมื่อกี้ซีเปิดตีไล่ไปแล้วย้อนกลับบ้านไปแล้วย้อนจะตายหรือไม่ตายย้อนไม่ตายย้อนกลับบ้านไปแล้ว มันจะโดนอ้อมหลังอยู่นะฮะ3ตัวโดนลุมแล้วเอ้ยไม่ใช่1ตัวโดนลุมนะนั่นก็คือลัมเบอร์ฮะแล้วก็เหมือนจะมีคีร่าอยู่ใกล้ใช่หรือไม่โอ้คีร่าอยู่เลนล่างฮะลืมดูจังหวะนี้อีกนิดอีกนิดกำลังไล่เพื่อนเรา เรามาเพื่อช่วยเพื่อน อีกนิดอยู่ไหนครับแต่เราจะไปช่วยเลนล่าง หมดทอสกำลังยื้อไว้หมดทอสยื้อไว้เข้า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 โดดใส่เปิด ulti ใส่ skill 1 skill 2มาจ้าอยู่ในดงตีนกำลังสับสนเป็นไงเป็นไง แล้วก็ตายไป แล้วก็เปิด dark ต่อแค่นั้นแหละว้าเลนมันยังยำอยู่นะเลนบนอะเลนบนยังอยู่เลย โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ creep แถวนี้ก่อนเดี๋ยวขอเก็บ stack ขวานฟาร์มสักครู่นะครับเดี๋ยวขึ้นไปช่วยนะเลนบนนะอย่าเพิ่งรีบตายนะลูกนะตอนนี้ปรับมาใหม่ก็เหมือนจะเล่นง่ายขึ้นนิดหน่อยนะผมไม่รู้ว่ามันมี stack อะไรบ้างผมไม่ได้ดูไอ้ที่เขาปรับสมดุลมาล่าสุดแต่ที่รู้คือว่าคีล่าฝั่งนั้นน่ะมันต้องโดนยำด้วยฝีมือผมเนื่องจากว่ามันแย่งลูกผมมันอาจแย่งลูกรักของเราเราต้องจัดหนักให้กับมันเลนบนกำลังไป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
นี่ไงคีล่า คีล่าเข้าหลังระวังนะ
กำลังถูกส่งออกไป
ทันไหมเนี่ย มาแล้ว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 เข้าหลังเข้าหลังอีกนิดอีกนิดทำอะไรไว้ต้นเกมอีกตัวนึงอยู่ไหนวะเข้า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 ย้อนเหลาเหลาย้อนเหลาย้อนมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ ถ้าไม่โดนผลักเมื่อกี้น่าจะเก็บ4เฮ้ออย่าทะลึ่งกับซานิดนะจ๊ะ ซานิดไม่ได้จนนะรอบนี้เอาเป้าถ้าเป็นซานิดจนน่ะ ผมไม่กล้าเข้าหลังแบบนี้หรอก <laughs> แต่ดีนะเกมนี้ทีมเป็นใจมากทีมกดทีมแบบว่ากดดันเลนได้ดีมากๆก็เลยเล่นสบายหน่อย ป่าก็ไม่ต้องทำงานหนักมากซึ่งตอนนี้โมทอสกับมาจ้ากำลังสู้กันอยู่เลนล่างซึ่งสองคนนี้นะ มันสู้แบบผัดกันรับผัดกันลุกตลอดเลยต่างฝ่ายต่างได้เปรียบต่างฝ่ายต่างเสียเปรียบสลับกันไปมา ตอนแรกผมคิดว่าโมทอสจะเสียเปรียบ 100% ไปไปมาโมทอส ก็สู้ได้เว้ยเฮ้ยเอาไปดิ เข้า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 สับหัวเพียเพียเพียอย่าอย่าอย่า อย่า อ้าว เกือบตาย รอดได้ไงนี่ ทำไมเรารอดนี่ มีคนตายคาป้อมเรียบร้อย <laughs> เดือดตายแทนเราขอบคุณมากที่แทงให้ขอบคุณที่เสียสละให้กับเราเราจะไม่ลืมบุญคุณนายเราจะทดแทนบุญคุณนายอย่างเต็มที่ เราจะสร้างประโยชน์ให้กับนายเองพยอนตัวนี้ บังอาจเราบ้านเรา ไม่กลับบ้านเหรอไม่กลับบ้านเหรอไม่กลับบ้านใช่ไหมไม่กลับไม่กลับเหรอฮะ บังอาจอยู่ต่อหน้าข้าทำไมไม่กลับบ้านนายมันก็เป็นแค่ carry ทำไมไม่กลับบ้านนะที่ยืนสู้กับข้าเอ้ยเลนล่างมันจะโดนนั่นน่ะไหวป่ะเฮ้ยไหวเฉยว่ะคีล่าสู้โมทอสไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ทั้งถึกทั้งแรงโมทอสตัวนี้ เราก็ฟาร์มอย่างสบายใจต่อไป stack เรามีเท่าไหร่แล้ววะ stack ถึง10ไปยัง stack ตอนนี้เราฆ่าไป6 assist ไป2เอ้ย เยอะแล้ว stack เริ่มมีแล้วนี่เราต้องเดินเกมต่อไป รอมันต้องมาแถวนี้แน่เฮ้ยโมทอสเข้าแล้วสวยสวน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 เฮ้ยไม่สวนวะ ว่าจะสวนสักหน่อยเดี๋ยวรอมันอยู่ไหนหมดวะนี่ไงนี่ไงเพีย เพีย โดนเข้าไปโดนเข้าไปโดนเข้าไปตายเฮ้ยคีล่ามาคีล่ามา เราไหวอยู่มั้งคีล่า ยึกยึกยักยัก เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไอ้ยึกยึกยักยัก ไอ้ยึกยักยักไอ้ยึกยักยักเข้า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 สวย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 โดนปาดไม่เป็นไรตัวเราตัวโลไม่ได้ออกล้างออกหรือว่าออกวะ อาจจะออกแหละ อาจจะออกแต่ว่ายังคูดาวมั้ง เอาคาบ้านดีไหม คาบ้านดีไหมคาบ้านดีไหมเอามัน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 แหลมนะเนี่ยแหลมนะเนี่ยเราอะหาเดินแหลมนะไอตัวบนนี่มัน เฮ้ยเดินชิวไปเปล่า คีล่าฮะ ถึงมึงจะเป็นลูกรักกูแต่กูมึงก็ไม่ปานีมึงหรอกนะอยู่ไหนวะ นี่ไงซับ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 เพียเพียเรียบร้อยฮะบังอาจแย่งลูกรักผมเหรอครับเอาปะล่ะ ไม่เอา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 ไม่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  บอุ้ยอุ้ยแรงอยู่แล้วนี่ ผมต้องปล่อยป้อมแล้วล่ะผมต้องทิ้งป้อมนี้แล้วไม่ไหวว่ะ โอ้ย โคตรเจ็บเลยอ่ะยอนก็เริ่มแรงแล้วนะ อาจจะสู้ได้นะดูเป็นเลือดละ ยอนอยู่ไหนวะ ยอนอยู่แถวนี้ เฮ้ยนู่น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 เข้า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 หมดทอดเข้าเอาละอ้อมหลังมาจังหวะนี้ทำไรครับตายเฮ้ยเฮ้ยไอ้แทงตัวนั้นอย่าปล่อยมันไปนะแทงนั้นนะเอาไม่ให้ตายดิ โตโร่ดักแล้วโตโร่ดักแล้ว โดนลุมแล้ว กำลังไปซ้อนกำลังไปซ้อน กำลังอ้อมหลังมาแล้ว เราอ้อมมาแล้ว มันอยู่ไหน ไหนวะ สับโดนให้หมดโอ้นี่มันแทงนี่หว่าอ๋อไม่ใช่แทงนี่อ๋อเมดเหรออ๋อนึกว่าสับโดนแทงแล้วแทงไปไหนนึกว่าสับโดนแทงตาลายเนี่ยตาลายสงสัยต้องซื้อแว่นมาใส่ว่าแต่แว่นเจ้าไหนที่จะเข้าไหมฮะมีแว่นเจ้าไหนอยากเข้าไหม ผมเดี๋ยวผมโปรโมทให้เอาแล้วครับโมทอสโมทอสก็ถือเกิน โมทอสแบบไม่ เขาแบบตีมันไม่เข้าอ่ะคิดดูดิ ยำมันยำมันไอ้คีล่าเนี่ยมันแกล้งรักกูเอาให้ตายไปเลย เอาให้มันตายทั้งเป็น ฆ่ามัน ย้อนอยู่ไหนวะ ชึบ ชึบเฮ้ยเฮ้ย ไม่น่าจะพุ่มเลย ได้ไหมป้อมนี้น่าจะได้นะ เข้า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  ย้อนอยู่ไหนย้อนอยู่หลังย้อนอยู่หลังเหรอย้อนอยู่หลังย้อนย้อนย้อนลิ้นพันลิ้นพัน <laughs> พูดอะไรของกู <laughs> ลิ้นพันลิ้นพันโทษโทษโทษ แหมมันนัวมันนัว ความรู้สึกว่ามันนัวนะก็เลยแบบจะพันๆหน่อยคีล่าเอาเปล่า คีล่าเหรอเอาเข้ามาทำไม ไม่ให้หนีหรอกไม่ให้หนีหรอกไม่ให้หนีไม่ให้หนี ต่อไม่มาจ้าไม่ไหวว่ะ <laughs> ไม่ไหวกับมาจ้ามีดูดเลือดเหมือนกันเดี๋ยวขอดูเลือดกลับแป๊บตอนนี้ทีมเรากำลังทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แตกไปแล้วสองทางอ้าวยกไปทางไหนเนี่ย ตั้งใจยกก็เปล่า ไม่สนใจแทงนะกูดูใส่อย่างเดียวนะ เอาหลัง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 สวยเข้าเข้าเข้าเปี้ยเปี้ยเปี้ยเอ้ยให้คุ้มให้คุ้มตัวเดียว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 เอ้ยสวย แหมการเสียสละนี้ เฮ้ยมันเกิดมันเกิดมันเกิดเอามาเดียวมานี่มานี่ยำมันยำมันยำมันอย่าเพิ่งจบยำมันก่อนทำให้ตายทำให้ตายทำให้ตายตาย เรียบร้อยไม่มีใครกันบ้านแล้วจบแล้ว คีล่าฝั่งนั้นไม่เกิดเลย <laughs> มันไม่เกิดเลยคีล่าฝั่งนั้นอะโดนเราป่วนตลอดส่วนน้ำหน้าแต่ว่าสมคำน้ำลือจริงซานิสตัวนี้เนี่ยโคตรแรงเลยซานิสเนี่ย เฮ้ยยิ่งออกขวานฟาร์มาแท้ๆเนี่ยถ้าออกดาบแดงมาถ้าออกดาบฟาร์มมามันจะเป็นไงวะ น่าจะแรงกว่านี้เยอะเลย แต่ก็กลัวตายอะนะคนกลัวตายแบบผมมันก็ต้องออกขวานฟาร์ม อี ได้มาอีกหนึ่งดาวจะขึ้นคอนไหมในซีซั่นนี้เราอะ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย ขึ้นยากแท้ เฮ้ย MVP ด้วยเว้ย แม่ตัวซานิสนี่มันตัวอเนกประสงค์ชัดๆทั้งตัวเปิดก็ได้ตัวรับก็ดี
หอกของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
เนาะ เพียงมี skin เดียวนี่แหละซานิส <laughs> skin อื่นไม่มีมีแค่ skin เดียวซานิสเนี่ย ว้า สวยทำได้ดีถ้ามีคนเข้าก็ต้องมีคนเปิดเฮ้ยเมื่อมีคนเปิดก็ต้องมีคนเข้า เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้สังเกตเลยนะเวลาผมเข้าเพื่อนจะตามผมตลอดเลยแล้วก็เวลาเพื่อนเข้าเวลาโตโร่เปิดเพื่อนก็มักจะตามไปเสมอคือไม่ทิ้งกันน่ะ นี่คือผลลัพธ์ที่คนมาแย่งลูกรักของผมไปซึ่งผมก็ทำใจไม่ได้บังอาจมาแย่งลูกรักของพ่อไปมันก็ต้องเจอแบบนี้ อย่าอย่าอย่า อย่าให้เจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะไม่เอาลูกผมผมก็รักเมียใครใครก็หวง